ออกมาจากสกาดแล้วเมื่อกี้หมอกตึ้มเลย
เออตอนนี้เบา
แล้ว
ฟ้าสว่าง
ฟ้าเริ่มใสแล้วพอได้ถ่ายแล้ว ทางก็คดเคี้ยวน้อยลงก็ง่ายหยิบกล้องขึ้นมา เช้าก็อาหารอร่อยทำกินเองเอ้ยระดับไหน
ระดับประหยัดตังค์ <laughs> เฮ้ยแต่ไม่ประหยัดนะ
เออ มาละเมืองน่านมื้อเช้าของเราวันนี้ ว้าว
เอามันจิ้ม
เฮ้ย
อร่อยอยู่นะ
ไหนยกให้ดูดิ
ของใหม่
ของใหม่ของใหม่ของใหม่
ของใหม่
ชื่ออะไรนะ
ข้าว กันจิ้น
กันจิ้น ข้าวกันจิ้น
ก็อร่อยอยู่
อ๋ออันนี้ร้าน
วันดา
ครัววันดาข้าวแกง เพื่อหาแต่ว่าคุณนายขอเป็นน้ำเงี้ยวให้มันดูเหนือหน่อยใช่ไหม
อืม
เนี่ยแต่ว่าอันนี้คือของแปลกนะ เดี๋ยวกันแล้วเดี๋ยวจะไปหาขนมละตามหาร้านอะไรนะ
ของหวานปลานิ่ม
ของหวานป้านิ่ม
เห็นไหมตามมากินนะมากิน
เมืองน่าน ต้องมาให้ได้ไง
ต้องตามกินตามกิน
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวไปไปไป เจอร้านแล้วเจอร้านแล้วเนี่ย
ร้านเปิด
คนแรก
เจ้าแรก
เจ้าแรกเขาเปิด 11 โมง
เขาเปิด 11 โมงครึ่ง
ดีมารอบที่แล้วไม่ได้เข้าไง เพราะว่าติดวัน หยุดเขาหยุด2 วันในอาทิตย์ เห็นรู้สึกว่าจะเป็นไอติมบัวลอยเอ้ยใช่ไหม
ติมบัวลอย
ใช่ไหมได้อันนี้คือป้านิ่มเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรับไปด้วยนะคะ
ได้มาเจอป้านิ่มเลยอ่ะเอาที่ อันนี้เป็นไอศครีม บัวลอยแล้วก็ใส่ลูกเดือยด้วย ที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เที่ยวรอบแล้วก็บัตรเราได้แล้ว บอกแล้วผู้สูงอายุมีดีอยู่ครับ ไม่ใช่ดี <laughs> ไม่ใช่ไม่ไหวทุกเรื่อง เดี๋ยวรอไปขึ้นรถกัน นะ บัตร2 ใบ มาแล้วไม่เที่ยวแบบนี้ได้ไงใช่ไหมเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ซะหน่อยเดี๋ยวค่อยมานมัสการ ที่วัดภูมินทร์กัน
เต็งเต็งละ
ไปแล้ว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  อันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้า ของการท่องเที่ยวนะ ไฟฟ้าพาเที่ยว
ค่ะเลยค่ะ
นะคะต้อนรับกระเข้ามาสวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ ของเราคนที่คือวัดแคบค่ะ ที่เป็นพระนางองค์ ท้าย ทางด้านฝั่งขวามือเป็นซุ้มเจ้าราชบุตรค่ะ เป็นบ้านของเจ้านายองค์สุดท้ายของเรา ปัจจุบันนี้มีทายาทเขาอาศัยแล้วก็ดูแลอยู่นะคะ ชื่อว่าเจ้าสมปรารถนามากด้านในบ้านก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เก่าๆโบราณเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ รวมไปถึงจะมีชุดภูษาทรงอยู่ด้วย เป็นชุดเครื่องทรงของเจ้าผู้ครองนครน่านเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าบ้านเร็วเข้านอนเร็วค่ะ กลับมาถึงเรื่องเล่าของเจดีย์ด้านหน้าเลย
อันนี้มาวัดอรัญญวาส
เออเขาก็จะมีจุดจอดให้จอดครั้งละ10 นาที ให้นมัสการ อันนี้ป้าเขาขายเนี่ยคือ
สมศรี
เรียกว่า
ข้าวแคบไหม
ซื้อมาแล้ว เขาเรียกว่าข้าวแคบข้าวแคบออกเสียงเป็นแคบข้าวแคบ
ข้าวแคบไอ้สมศรี
ข้าวแคบ ข้าวแคบ ถ้าแผ่นใหญ่เรียกข้าวอะไรนะ
ข้าวควบค่ะ ข้าวควบ
ถ้าแผ่นใหญ่เรียกข้าวขวบข้าวควบ
ข้าวควบข้าวควบจะหวานหวานหน่อยข้าวแคบมันจะ
ข้าวควบจะหวานข้าวแคบจะมันมาแล้วครับวัดภูมินทร์วัดภูมินทร์ อธิษฐานว่าเราจะเจอกันทุกชาติ เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วย มาถึงแล้ว
นี่
ตามปรารถนาเนาะใช่ไหม เราเอาเทียนไป
ใส่กระทะ
อ่า
แล้วก็
อ๋อ อ๋อหมายถึงคนละ อันนี้เป็น พิธีการที่ ดูดี หล่อใช่ไหมอ๋อ เขียนชื่อครอบครัวเรา <laughs> เนาะ ก็เป็นเทียนน่ะ แล้วเดี๋ยวเขาไปหล่อตรงกระทะกันตรงนู้นนะแล้วก็จะไป แล้วก็ไปเทตรงนู้นใช่ไหมเทตรงนี้เนาะ ใช่ไหม
น่าน นครแห่งความสุข โปรดจงเกิดขึ้นแด่พุทธศาสนิกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน มีส่วนร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม
เดี๋ยวมาเที่ยวถนนคนเดินกันหาอะไรกินกัน
ตั้งจิตอันเป็นกุศล ถวายเป็นพุทธบูชา
นี่
ธรรมบูชา
หล่อเทียนแล้วหล่อเทียนแล้ว
สังฆบูชา ในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา
คุณพอหน่อยครับ วันนี้ได้ที่สี่ไม่เป็นไรนะคะ
ถนนคนเดินน่านนะ มีงานอะไรไม่รู้
แต่ว่าได้ใจคนน่านทั่วจังหวัด
เหรอ ไปของเรานี่แหละ หาข้าวเย็นกิน
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณวุฒินันท์นะคะบุญจันทร์ด้วยค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะเราจะ มอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่2
บอกว่า มาถูกวัน
ซึ่งในช่วงนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพันพัฒน์พิชานะคะอุปนายกสมาคมท่องเที่ยวน่านมูลค่า299
เป็นเทศกาล ไปหาของกินกัน
บาทนะคะ เจ๊บีมนะคะเจ๊บีมเรียนเชิญด้านบนเวทีสักครู่
นี่ไง หอมกลิ่นถิ่นน่านเนาะชื่องานเขาเนาะ
ได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะซึ่งได้รับเงิน
เคยไปกินเคยไปกิน เฮ้ยของกินเยอะว่ะเพียบเลย ตอนนี้ก็เป็นที่นั่งแบบขันโตกครับ รอคนลุก
แล้วรอเสียบ
อันนั้นวัดอะไรนะวัดช้าง
วัดช้างค้ำ
คำเนาะข้างหลังก็เป็นวัดภูมินทร์
ที่หลุดลอยเพราะฉันก็คอยเวลาอยู่อย่างนั้น แต่ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจให้ผ่านวัน ระลึกถึงความฝันที่หล่นหาย
ว้าววัด นะ บรรยากาศขันโตกครับ ครับ เมื่อคืนนอนที่ บ้านไม้ภูมินทร์ อยู่ใกล้ถนนคนเดินเนาะ ก็อาจจะเป็นการปิดทริปของการเดินทางครั้งนี้แล้วนะครับการ
เตรียมตัวกลับบ้าน
เดินกลับบ้านขึ้นเหนือครับเดี๋ยวดูว่าจะต้องค้างอีกไหมสักคืนหรือเปล่าแต่ว่าสนุกมากเลยเนาะทริป birthday ด้วย
อีอี
อีด้วยแล้วก็มาในที่ที่อยากมาด้วยแล้วก็มีความสุขดีไม่ใช่ทริปสุดท้ายหรอกมันจะมีอีกหลายทริปอยู่นะครับ
อีนี่ทริปหนึ่ง
บ๊ายบาย <laughs>